สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers รอบที่แล้วก็เมาส์หายนะ คือมันไปกดอะไรผิดอะไรเยอะแยะ โอเค เสียงไม่ช็อต ตอนอัดอะยังไม่ช็อต <laughs> ตอนตัดต่อดูกันอีกทีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวนี้กันมีน้องๆหนึ่งคน โอเค ก็อยากพูดพอดีครับ คือถ้าเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่ซ้ำอะไม่เคยพูดเลยก็แล้วน้องสงสัยพอดีก็จะมาทำคลิป ตัวนี้ แบบกินเยอะไปหน่อย เนี่ยใส่ของคลิปไปหมดเลย เพิ่งพูดไปในคลิปที่แล้วใช่ไหมเน้นตีหนักๆอย่างเดียวครับ skill ไม่ต้องติดก็ได้ ทักษะเนี่ย คือไม่ต้องติดเยอะก็ได้ ติดบ้างก็ดียิงแต่ยิงธรรมดาแรงแรง คือผมได้ไอ้ตัวนี้ด้วยไง buff ติด skill ให้ทีมครับ เพิ่มโอกาสติด skill ให้ทั้งทีม ก็ พอมารวมๆกันแล้วมันก็โหดแหละ คือยิงธรรมดาก็โหดครับ โหดสุดๆเลย เหมือนที่คำนวณไปยิงธรรมดาขีดกี่ล้านนะจาก 560,000ตีสัก600,000วงนี้เป็น 700,000แล้ว 600,000ดีกว่า เผื่อไปหัก defense ด้วยไง 600,000 7เท่า 7 6 42 cri ทีละ4ล้าน ถ้าติด buff skill ตีแรง2เท่าอีกก็8ล้าน 8ล้านนี่ตายไอ้นี่ก็ตาย เป็นการตีธรรมดาด้วยครับ ก็คือไปหัก defense ล้วนๆเลย คือถ้ามันหลบได้ก็คือไม่โดน มันมี2อย่างใช่ไหมโจมตี ถ้าตีธรรมดาติด cri ก็จะมีโอกาสใช้ค่าหลบหลีกเนี่ยหลบหลีกธรรมดา ถ้าหลบได้ก็รอดไป แต่ถ้าใช้ skill ก็ใช้ค่าพลังตรงนี้ กลัวจะไม่เห็นเมาส์จัง ก็อ่านแล้วกันครับ skill evade ทุกๆคนก็น่าจะพอรู้แล้วคือถ้าหลบได้ก็โดน damage ก็รอดไป แต่ถ้าโดนตัวที่มีค่าตรงนี้ก็จะไปลดความแรงของ skill ฉะนั้นก็เพิ่มทางเลือกให้ตัวชนอะไรพวกนี้ไปพูดแล้วก็งงนะ พูดตรงๆเลยก็ถ้าโจมตีด้วย skill อะตัวมันก็จะไปหลบด้วยค่าตรงนี้ก่อน ถ้าหลบไม่พ้น ก็ถือว่าโดน แต่ก็ไปหักลบ damage ที่โดนด้วยค่าล่างค่าข้างล่างนี่อีก ซึ่งโดนหักลบแน่นอน อย่างเงี้ยตีมา10ล้านก็หายไปครึ่งหนึ่งก็เหลือแค่5ล้าน แต่นี่ถ้าหลบได้แล้วก็หลบได้เลย ซึ่งถ้าตีธรรมดาค่าทั้งสองค่าทั้งสองค่าข้างล่างนี้ก็ไม่เกี่ยว ก็นับแต่ค่าข้างบน ก็คือถ้าโดน ถ้าหลบไม่พ้น เนี่ยไอตัวนี้โอกาสหลบมัน 59% ก็ตี3ทีโดน1ครั้งอะตี3ครั้งโดน1ครั้ง ถือว่าหลบเก่งอยู่ แล้วถ้าตีโดน ก็จะไปหักที่ค่า defense นี่ครับ ค่าพลัง defense เนี่ย 3-4 หมื่นเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคำนวณยังไงนะ ว่ามีค่าสูงสุดที่เท่าไหร่ แต่ถ้าคิดแบบปกติเมื่อกี้ตีมา8ล้านแล้วมาลบกับ30,000อย่างเงี้ย มันก็แทบไม่มีประโยชน์เลย <laughs> ตีเป็นล้านแล้วว่าหักแค่หมื่นสองหมื่นอะเทียบยังไงดีอะศูนย์ต่างกันกี่ตัว ล้านแสนหมื่น ก็คือเหมือนโจมตีมา 1,000 แต่มีพลังป้องกัน30อะก็โดนไป900กว่าอยู่ดี ก็คือโดนเต็มๆ ถ้าคิดอย่างนี้นะ แต่เขาอาจจะมีวิธีคำนวณอื่นๆของเขา ที่พูดไปก็เพื่อว่าการตีธรรมดาติดคลิเป็นอะไรที่โหดมาก เพราะถ้าหลบได้ก็ดี ถ้าหลบไม่ได้คือโดนเต็มๆ Defense ก็ช่วยได้นิดหน่อย เราก็เลยได้ตัวนี้มาที่แบบตีแรงที่สุดแล้ว ผมว่าน่าจะระดับเคนชิโร่เลย เคนชิโร่มันมี buff cri แรงใช่ป่ะ หรือ buff ติด cri อะไรพวกนั้นอะแต่นี่มันอยู่ไกลไง อยู่ไกลแล้วตีแรงก็อยู่ไกลและคลิแรง คือแบบขี้โกง <laughs> สายว่องไวนี่แหละ เดี๋ยวไปดูผลกันว่ามันดีจริงหรือเปล่า เราจะปราบ คือน้องๆที่ถามก็คือเราจะปราบตัวชนที่เลือดจะเยอะยังไง เนี่ยปราบฉลามอย่างเงี้ย ที่แบบไม่เอาอะไรเลยอ่ะ เอาแบบถึกกับเลือดเยอะอย่างเงี้ย หรือรวมถึงตัวอื่นๆด้วยไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ย พี่ว่าทีแรกก็จะไม่แนะนำไง เพราะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่มีกันทุกคนไง มีแค่บางคน แต่ถ้าจะทำก็ต้องไปดัดแปลง ซึ่งตัวอื่นมันก็ไม่เก่งเท่าอะครับ ไปดูคร่าวๆแล้วกัน ดูตอนแต่ต้นเกมนะ พอมันจะเห็นชัดที่สุด <coughs> เนี่ยเรียกไปครับ ตุ้มล่วงไปแล้ว ไม่รู้ตัวตัวไหน ไดโนเสาร์ก็ยังร่วงไหมปิวไปหนึ่ง นี่ถีบ เนี่ยคลิกขึ้นแล้วครับ ถือว่าฆ่าได้ไหมอย่างเงี้ย ได้ ก็คือถ้ามีตัวประมาณเนี่ย ต้นเกมเราจะได้เปรียบเพราะซัดไอ้ตัวลูกใหญ่ๆเขาล่วงได้เร็วกว่า หรืออาจจะเป็นเสือขาวที่เรา skill ดีไหม ก็ไม่ดีนะ เออ เนี่ยก็อัดล่วงได้ครับ ดูประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งผมก็ไปเทียบกับอีก ID หนึ่งก็ ID หลักมันจะเน้น defense มากกว่า อ่ะดูไดโนเสาร์ก่อนดิ ตีล่วงได้ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ผมถือว่าโหดอยู่นะ โอ้เขามีค่าหลบหลีกด้วยเว้ย ที่เหลือก็ใส่แบบเพิ่มเลือดเยอะๆโอ้โห ก็กะเอามาหลบนี่แหละครับ สายแกร่งก็จะเสียเปรียบคือค่าพลังไอ้พวกนี้มันไม่มีเหมือนสายว่องไวไง จะได้ต้าน skill คืออ๋อดีเขาไม่มีหลบ skill เลยไง ก็โดนเสือขาวเต็มๆเลยดิ อันนี้ก็อาจจะแพ้ทางเสือขาวก็ได้ เจออย่างนี้ก็พอไหวใช่ไหม อ่ะ เจอกับคนนี้ต่อสิ มาอีกตัวแล้วครับ หลบ skill มาเลย ต่อจ่อหน้าบ้านครับ ส่วนใหญ่เราจะแพ้เงี้ยไอ้ป่ะตายแล้ว ซึ่งปกติถ้าตีนแค่นี้มันไม่ค่อยตายนะ อ่ะเคชิโร่หลบเก่งก็รอดครับ เห็นป่ะลาโอมันไม่ค่อยรอดแล้ว ไดโนเสาร์มาอีกตัวแล้วครับ แต่ถ้ามีเยอะงี้ก็ลมตีก็ตายแล้วครับ ก็เอาตายได้นะ ซึ่ง เท่าที่ไปคิดก็ มันก็จะน่าจะเป็นตัวที่ผมบอกนี่แหละ ว่ามัน เฮ้ยใส่เหมือนกันเลยวะ วันนี้ใส่เพิ่มเลือด หรือว่าตัวไม่เก่งวะ <laughs> แต่เลือดก็เยอะอยู่นะ ดูของไม่ค่อยครบนะ เน้น speed ครับ เน้นหลบ หลบธรรมดา ไม่หลบ skill เลยก็โดนเสือขาวขย้ำครับอย่างนี้ เขาคงหวังจะชูแล้วมั้ง ก็ผมเห็นเราไปเทียบกับ ID หลักไง ID หลักนี่กว่าจะฆ่าตัวชนก็ได้แบบนานมาก สู้เบื่อ ไปดูอีก แต่นี่รู้สึกว่าโผล่แป๊บเดียวร่วง แมวนี่หลบเก่ง แต่ก็ร่วงนะ ต้องดู step ว่าโดนถีบล้มหรือว่าล้มไปเองตัวเดียว ถ้าโดนล้มเยอะๆก็เสือขาวอะ เนี่ยแต่ถ้า critical แล้วร่วงเลยนี่ พี่ว่าน่าจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อัด เขามีแต่แมวอันนี้ พอแล้ว พี่ถึงว่าทีมนี้มันเป็นทีมเกมลุกไง คือบุกโคตรเก่งเลย เรียกแมวได้เร็วดีจัง ไปดูอีก มาช้าอย่างนี้ก็เสร็จดิ เสือขาวครับ อ่ะไดโนเสาร์มาแล้ว เนี่ยคลิกขึ้นหัวเนี่ย คลิกอีกทียังไม่ร่วงเว้ย เออร่วงแล้วร่วงไหม โอเค เห็นปะ ตัวที่มีอยู่แค่นี้นะ เสือขาวเพิ่งมาเป็นตัวที่3ดูคนนี้ดีกว่า น่าจะชัดสุดแล้วว่า เอ้ย ได้ผลจริงๆ ทีมนี้ใช่ปะ เฮ้ย โห ถ้าใช่ก็โหดนะเนี่ย อ๋อเขาเน้นติด skill ครับ ไม่ได้สาย defense ล้วนๆเนี่ยไอ้นี่ก็รู้สึกจะน่ากลัวเหมือนกันนะ เคยเห็นมันเสกลูกน้องแล้วรู้สึกว่าจะมาเยอะ อะไรอีกไดโนเสาร์โหเขาเน้นถึกเลย ใส่แปลกๆนะ เขาตีเอาตีแรงด้วยไงกะเน้น skill ด้วยไง ไม่ได้เน้น skill ดิ เน้นตีแรงอย่างเดียว เขาใส่ผิดปะวะ <laughs> ใส่ผิดก็ดีดิสบายเลย หรือเขาจะเน้นตัวชนแบบหลายๆตัวก็ได้ครับ แบบ support กันไปไง แต่ก็กลายจะเป็นไม่เก่งไปได้ อ่ะดูครับ อ่ะดูฝั่งผมมีอยู่ประมาณนี้นะ ตัวซุปเปอร์ฮีโร่ยังอยู่นะ คลิกขึ้นนะ ก็น่าจะใช่อ่ะเพราะมีอยู่แค่นี้เอง ดูอีกทีดิ ซุปเปอร์แล้วจบแล้วครับ อ่ะตาสุดท้ายเกมสุดท้าย อันนี้ก็เน้นติด skill อีกแล้วครับ ฉลามก็ติด skill ผมเจอแต่ทีมง่ายๆหรือเปล่า น่าจะใช่อะ อย่างว่าสุดท้ายทั้งน้องก็จะมาอยู่ระดับเดียวกับพี่ได้แหละปลายทางแล้ว เพราะจะไปสูงกว่านี้ไม่ไหวโหด <laughs> มา2ตัวครับ ไอ้นี่ก็หลบเก่งครับ ถ้าถีบกระเด็นนี่เสือขาว แต่ถ้ายิงแล้วติดคลิแล้วร่วงเนี่ยก็ซุปเปอร์ฮีโร่ โอ้โห อ่ะต่ออีกหน่อยดิ โอ้ไม่ต้องแล้วครับ ก็สรุปเท่าที่เห็นแล้วกัน ก็เท่าที่เห็นไปนั่นแหละ <laughs> อ่ะไปดูด่านปกติกันสิอ่ะ เผื่อจะเห็นความแตกต่างครับ ว่าคลิมันสำคัญหรือเปล่า ความสำคัญจริงๆหรือเปล่า เอ๊ะมันโหดจริงหรือเปล่า พูดผิดพูดถูก ใส่สโลว์ไปครับ เนี่ยติดคลิเนี่ย ก็ไม่ตายอยู่ดีนะ เหนียวโคตรเลย สุดท้ายก็ต้องเสือขาวครับ มันมีไว้อัดตัวเดียวๆไง เจอมาเป็นกลุ่มก็ไม่ไหวเหมือนกัน อ่ะ auto แล้วกันครับ แล้วดูเอาคลิขึ้นแล้วร่วงอ่ะ มันมีเลือดบอกดิ ถ้าอย่างนี้ก็เสือขาวอ่ะ สรุปก็พูดยากว่ะ เพราะดูเสือขาวมันคุ้มค่ากว่า <laughs> คุ้มค่ากว่าเยอะเลยอะ ผมจะจัดทีมมันไงดีอะให้มันแบบตัวซุปเปอร์ฮีโร่ได้โชว์อะ แต่เอาอีกรอบแล้วกัน เนี่ยแต่ป้อมแตกไว้อะซุปเปอร์ฮีโร่แน่นอน <laughs> เย้ มีตัวมาเก็บเลเวลครับ ได้ทำตัวพวกนี้ขึ้นมาอยู่ว่าง ถ้าเอาเสือขาวออกจะรอดปะวะ <laughs> เอาเสือออกเอาออกสักหน่อยแล้วกัน จะเน้นติดคลีนะ แต่เอาตัวชน2ดาวยังอยู่แล้วแบบว่า กลัวจะไปถอดของออกนะ เน้นตัวชนแล้วก็ตัว ซุปเปอร์ฮีโร่ อะไรอีก เรือดำน้ำด้วยดิมา จะได้ไปใบ damage มันก็ไม่น่าจะแรงแล้วนะ อ๋อคิดหนัก ไอออนมูแล้วกัน ใส่ของอยู่หรือเปล่า โอเค มันอันนี้ก็ buff ดี defense ไงจะได้ตายยากขึ้นหน่อยแล้วก็ buff พลังโจมตี แล้วก็เลือด อ่ะแล้วลิงไปช่วยชนอีกตัว อ่ะดูครับ เด่นสุดน่าจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะ damage สูงสุดละ ที่เหลือเหมือนเป็นตัว support ทั่วๆไป อ่ะมาลุ้นกันครับ ซูมได้แค่นี้เองนะ มันยืนไกลไงเราก็มองไม่ชัดดิ คลิโดนไปแล้วหนึ่ง ชุบ เสกล่างไปข้างหน้านะ ดูเลือดบอสลดแล้วกันครับ โหไม่ไหวอะตายกระจายเลยว่ะ เดี๋ยวเบรกตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขอตั้งทีมหน่อย โอเค buff โจมตีนะครับเนี่ยคลิเอ้ยคลิเป็นกลุ่มนี้ไม่ใช่ <laughs> เป็นตัวอื่นแล้ว ทีเดียวหายเลยนะ แต่บางจอเซ ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะ คืออยากจะดูแบบศัตรูเข้ามาไม่ถึงตัวนั่นแหละครับ ยังไม่ค่อยชัดว่ะ ก็ยังเยอะอยู่นะ หรือว่าเลือดมันเยอะจนรู้สึกไม่เห็นถึงความแตกต่าง ถอยแล้วกัน เดี๋ยวจะแพ้ซะ น่าจะเยอะพอแล้วนะนี่ครับ เพียบเลย ดูซิว่าจะเบรกเขาได้หรือเปล่า เยอะขนาดนี้แล้ว ผมว่า น่าจะพอไหวอะ มีทั้งสโลว์มีทั้งอะไรเงี้ย โอเค เริ่มได้ผลแล้ว เดี๋ยวลองปล่อยแต่ตัวชนดูครับ น้องก็ดู damage ไปแล้วกันนะ เฮ้ย ปล่อยแต่ตัว buff สิพูดผิด แต่ช้านะ cooldown นานมากครับ <laughs> ข้อเสียเลยแหละ เริ่มยิงร่วงแล้วนะ ดูเลือดบอสลดแล้วกัน โห ขนาดว่าตัวแรงๆแล้วนะ โห ยังลดทีละนิดทีละนิดเองอะ แต่ก็ร่วงนะ อ่ะ นี่น่าจะชัดเจนครับ โห ลุมยิงกันขนาดนี้เลย เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> โคตรเยอะ พอหมดนี่ก็ตุ้มเดียวครับ อ๋อ มีอีกตัว นี่ต้องออโต้แล้วแหละ เดี๋ยวจะยาว เห็นป่ะ มันจะยาวอย่างเงี้ย ร่วงไง โห โดนอะไรร่วงไปเลยวะ ฟ้าผ่า อ่ะ มีดีที่ตีป้อมนี่แหละครับ จบแล้ว โอ้ ยังไม่จบว่ะ เหนียวว่ะ สรุปว่าก็ยังไม่ชัดเจน ก็ต้องไปดูข้อมูลบอสว่า พลังชีวิตเท่าไหร่ แบบโหดมากเลย อัดไม่เข้า เหนื่อยเลย โหดจังเลย อ่ะ ลองเอาเปลี่ยนออกแล้วเสือขาว เคยโชว์ไปแล้วใช่ไหมตอนเสือขาวมาใหม่ๆอ่ะ ก็ตัวเดียวอยู่ ไม่ต้องใส่พวกนี้ก็ได้มั้ง แต่เอาให้แบบเท่าๆกันไงเดี๋ยวจะได้เปรียบเสียเปรียบกัน ลิงก็ไม่ต้องใส่แล้วกันนะ ใส่ไปจะได้ดู เวลาเปรียบเทียบจะได้ชัดเจน คือถ้าอัดศัตรูเยอะๆอะ ยังไงก็ต้องเสือขาวครับ แต่ถ้ามาเดียวๆอะ มาน้อยๆแต่โหดๆอะก็ ซุปเปอร์ฮีโร่ไป <coughs> มันดีตรงถีบและเด้งได้ไงเสือขาว เห็นปะมันก็ถีบไปข้างหลัง skill ท่าทางจะแรงกว่าว่ะ เห็นปะเลือดลดชัดเจนนะ เนี่ยเห็นปะเลือดลดชัดเจน ถีบลุมถีบจนตายแล้วอะโอ้ หรือว่ามันเพราะมันเรียกได้เร็วกว่าหรือเปล่า เนี่ยจบแล้วเนี่ย เออว่ะดีกว่ากันเยอะเลย สำคัญพี่ว่าสำคัญตรงมันเรียกได้เร็วนี่แหละครับ อันนี้ลองเล่นแบบไม่เพิ่มตัวชนแล้วนะ ดูซิว่าจะมาถึงตัวไหม ไม่ถึงอะตายหมดแล้ว โคกโคกเลย โหดกว่าครับ ใช้เสือขาวไปแล้ว แต่ถ้าได้ซุปเปอร์ฮีโร่มาก็อาจจะได้ buff พลังโจมตีไปอีกครับ ก็คือเสือขาวก็จะตีแรงขึ้นอีกไง2 เท่านะครับ ดูได้ตีป้อมจะพรวดเดียวบ้างหรือเปล่า โอ้โห ตุมตามตุมตามเลย สรุปว่าทฤษฎีนี้ เสือขาวเก่งกว่าแล้วกัน <laughs> ยอมชัดเจนกว่ากันเยอะเลยอะ มันเหนือกว่าตรงการเรียกใช้ครับ เพราะซุปเปอร์ฮีโร่ก็เท่าที่เห็นคือมันช้าไง cooldown นานอะรอต้องนานกว่าจะออกมาสักตัว ใช้แรกพอกันได้ด้วยวะ แต่อย่างผมว่านั่นแหละก็คือถ้าติดคลีก็แรง แต่มันได้ก็ได้ผลกับแค่ตัวเดียว รวมถึงหลายๆตัวมัน หลบ skill มันเพิ่มโอกาสหลบ skill เยอะ นี่ก็เพิ่มหลบ skill 60% ไป นี่ก็หลบ skill ชูอีกก็หลบ skill คือส่วนใหญ่เข้ามาตรงนี้ไง ก็เลยจะหลบ skill เก่ง ตัวมันเองยังหลบ skill เลย <laughs> ก็เลยเอ๊ะทำไมจัดการตัวชนถึกๆเขาไม่ได้ ก็คงเป็นอย่างนี้แหละ เป็นเพราะอย่างนี้แหละ ก็คือมันหลบ skill เก่ง รวมถึงตัวนี้ด้วยก็ ทั้งหลบเก่งและถ้าโดน ถ้าหลบไม่พ้นก็ โดน damage แค่ครึ่งเดียว ก็โหดไปอีกนะ ฉะนั้นก็ skill ก็เสือขาว อัดธรรมดาก็ซุปเปอร์ฮีโร่ ก็แล้วแต่มีครับ ถ้าไม่มีก็เน้นเสือขาวไปก่อนครับ น่าจะใช้ได้ครอบคลุมที่สุดแล้ว โอเค วันนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละ พอเป็นพิธี ฮ่าแล้วก็อย่าลืมขยันอ่านหนังสือสอบ จะได้ไม่ตก ไม่ต้องมาสอบซ่อม วันหยุดจะได้หยุดจริงๆ ไม่ต้องเหนื่อยมาโรงเรียนอีก นะ พยายามจะตั้งแต่ตอนนี้ โอเค แค่นี้ละกันครับ สวัสดีครับ